สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะต่ายก็จะพาทุกคนนะมาบำรุงดูแลอโกนิมานะคะ ใครที่ปลูกอโกนิมาไว้นะคะ หลายๆคนอาจจะเจอปัญหาเรื่องเขามีใบซีดลงนะคะ คือสีซีดลงนะคะ สีไม่สด สีไม่เข้ม สีไม่สวยนะ วันนี้มีสูตรดีๆมาแนะนำกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ปลูกอโกนิมานะคะ ไว้ที่บ้านนะ หลายๆคนอาจจะเจอปัญหาคล้ายๆกันกับต่ายนะคะ คือปลูกไปได้สักระยะหนึ่งปรากฏว่าใบเขานะคะ เริ่มมีสีซีดลงนะคะ สีไม่สดเหมือนแต่ก่อนนะคะ อาจจะสีไม่เข้มตรงไหนที่ควรจะเข้มก็ไม่เข้มประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการแก้ไขแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะที่เราจะใช้ในวันนี้นะ ก็เป็นของที่เราหาได้ง่ายๆในบ้านค่ะ ตัวหลักๆของเรานะคะ นั่นก็คือนี่เลยไข่1ฟองนะคะ จะเป็นไข่เป็ดหรือว่าไข่ไก่ก็ได้นะคะนำมาใช้1ฟองค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็เคยแนะนำไปหลายๆคลิปนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ต่ายใช้บ่อยมากๆเลยนะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ ใครปลูกพืชปลูกผัก หรือว่าไม้ประดับไม้มงคลต่างๆ ก็ควรที่จะมีติดบ้านไว้นะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ ผงชูรสนะคะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะคือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของระบบรากของพืชได้ดีมากๆเลยค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ดินร่วนซุย เพิ่มธาตุอาหารในดิน แล้วก็ยังช่วยป้องกันโรคพืชต่างๆที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ใช้ได้กับทั้งพืชผักแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับเลย สำหรับใครที่ไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สามารถใช้เป็นจุลินทรีย์ EM ก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการเตรียมกันนะคะ ต่ายก็ได้เตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ น้ำตัวนี้เป็นน้ำเปล่าค่ะ น้ำก็จะใช้ปริมาณ 5 ลิตรด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นนะ เดี๋ยวต่ายก็จะ ตอกไข่ก่อนนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ไข่ไก่นะคะ หรือว่าจะเป็นไข่เป็ดก็ได้ ตอกลงไปเลย นี่ค่ะ ตอกไข่มา1ฟอง ตีไข่ให้แตก ไข่นะคะ เขาก็จะมี โปรตีนนะคะ ปริมาณมากเลยอยู่ในไข่1ฟองนี้นะคะ ทีนี้เปลือกไข่เนี่ยต่ายก็จะไม่ทิ้งนะ จะบดบี้ใส่ลงไปด้วยค่ะ พืชก็จะได้แคลเซียมด้วยนะคะ ในไข่จะมีโปรตีน มีวิตามินหลากหลายชนิดเลยนะทุกคน เนี่ยค่ะ เปลือกไข่ไม่ทิ้งนะคะ เราบี้บี้ แล้วเราก็ใส่ลงไปด้วยเลย เพราะว่าในนี้เขาก็มีประโยชน์นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใส่ไปเลย2ฝาค่ะ นี่ค่ะ ใครที่เลี้ยงอโกนิมาหรือบอนสีก็ได้นะคะ สีไม่สดสีไม่เข้มนะคะ แล้วรู้สึกเหมือนว่าใบซีดๆลงนะคะ ก็ลองใช้สูตรนี้ดูได้เลย ผงชูรสนะคะ ประมาณ ครึ่งช้อนค่ะ นี่นะคะ ครึ่งช้อนนะ ละลายก่อนให้เขาเข้ากัน แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดิน ทำให้ดินร่วนซุย ช่วยให้ระบบรากแข็งแรงนะคะ ผงชูรสเองก็ช่วยให้ระบบรากแข็งแรงเช่นเดียวกัน เมื่อพืชของเรามีความแข็งแรงเนี่ย เขาก็จะแสดงออกมาทางใบ ใบก็จะสีสดสีสวยนั่นเองค่ะ เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ เมื่อสักครู่ต่ายได้ทำการเขย่าแล้วนะ ใช้ไปเลยนะคะ ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะได้เลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะทุกคน เราใช้ถ้วยนี้เลย ให้ผงชูรสให้คนผงชูรสให้ละลาย แล้วก็ คนไข่นะคะ ตีไข่ให้แตกก่อน เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเรานำไปราดรดได้เลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับต้นนี้นะคะ ก็เป็นอัญมณีแดงค่ะทุกคน ราดรดไปเลยนะคะ เขาจะช่วยบำรุงสี บำรุงลำต้น บำรุงใบนะคะ ประโยชน์เยอะมากๆเลย ส่วนผสมที่เราได้ผสมอยู่ในถ้วยนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะ มีทั้งไข่นะคะ มีทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มีทั้งวิตามินหลากหลายชนิดจากเครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็โมโนโซเดียมกลูตาเมตจากผงชูรสนะคะ จะช่วยบำรุงรากนะนี่ค่ะ เราก็ราดรดลงไปได้เลย ต้นเล็กต้นน้อยใช้ได้เลยนะคะทุกคน บำรุงได้ทั้งบอนสีและอโกนิมาเลยค่ะ ใครที่เลี้ยงบอนสีหรือว่าเลี้ยงอโกนิมาไว้นะคะ แล้วรู้สึกว่าสีใบไม่สดเลยนะ ก็ลองราดรดด้วยสูตรนี้ดูนะคะ ก็รดไปด้วยเลยนะคะ เงินไหลมาด่างชมพูนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทำประมาณนี้นะคะทุกคน รดบำรุงทั้งได้ทั้งพืชผักแล้วก็ได้ทั้งอโกนิมาได้ทั้งบอนสีเลยนะคะ หมดแล้ว นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใครที่เลี้ยงอโกนิมา ใครที่เลี้ยงบอนสีแล้วรู้สึกว่าสีใบของเขาซีดนะคะ ลองทำสูตรนี้ไว้ใช้ดูได้เลยค่ะ ได้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับได้ทั้งพืชผักสวนครัวนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ